มาละ รองมาละ
เดี๋ยวค่อยไปช่วยกัน ทำนี่เสร็จก่อน เอาไปช่วยทีเดียวนู้นเลย
ต้องของหัว เอาตองมาแก้นะ
นั่นของนี้ อันนี้ของพี่อยู่ไหนกับบอกไปเห็นนะ อ๋อ เขาได้ไปบ่ได้เสียอาหาร มันถอดไฟ
วันนี้เป็นไข่พะโล้นะครับ
ไข่พะโล้ครับผม ไข่พะโล้
วิธีทำพะโล้นะครับ
ทำพะโล้ครับ มา ไป หน่อย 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 นะ เออ ไป ไป
ใส่หน่อย
ใส่หน่อย เออ
ใส่นี่ก่อน
เออ เอาละ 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 ครับ
มีไหม หมดแล้ว ควันหมดเลย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ พอ
ได้อยู่นะ เห็นไหม บอกแล้ว
เออ นะ เออ นี่เพื่อโควิดนะครับ เราจะดูแล
นี่นะครับ วันนี้
นี่
ครับ ท่านปลัด ท่านสมาชิกสภา ท่าน นะ จะทำพะโล้แจกผู้ที่กักตัวโควิด 19 นะครับ บ้านหมู่ 12 นะครับเนอะ หนองบัวนะครับ
มีทุกวันนะครับ
มีทุกวันครับ
ครับ ท่านรอง วันนี้ทำอะไรครับวันเนี้ย
ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ สำหรับการทำอาหารนะครับ สำหรับครัวเชิงดอยวันนี้นะครับ ก็อาหารวันนี้เป็นพะโล้นะครับ เป็นพะโล้หมู พะโล้ไข่นะครับ เราจะเอาไปช่วยเหลือกับด่านกักกันโควิดนะครับ สองจุดนะครับ จุดแรกคือจุดที่เกิดคลัสเตอร์เล็กๆ นะครับ ในชุมชนของเรานะครับ เราได้ปิดชุมชนบางส่วนนะครับ ประมาณสัก 100 ชุดนะครับ แล้วก็จะไปช่วยที่ด่านตรวจโรคโควิดตรงหน้า สภ.ดอยเกร็ดครับ
การทำครัวครั้งนี้ครับ คิดว่าจะทำนานแค่ไหนครับ
เบื้องต้นนะครับ เราวางไว้อยู่ประมาณสัก 10 วันนะครับ น่าจะเสร็จอยู่ประมาณสักสิ้นเดือนนี้พอดีนะครับ ประมาณวันที่ 30 นะครับ หรือจนกว่าของเราจะหมดนะครับ หรือก็น่าจะได้ของน่าจะได้เกินนะครับ เกินตามจำนวนที่เราวางไว้นะครับ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบค่อนข้างที่เป็นข้าวสารเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ